ดุดันไม่เกรงใจใครกับ Ford Ranger นะครับสำหรับใครกำลังมองหา Ford Ranger วันนี้ผมมาเยอะแยะเลยนะครับ เอาคันขวามือสุดนะครับ หล่อสุดๆ คันนี้ก็เป็น Ford Ranger สามจุดสอง Wildtrak นะครับ ขับเคลื่อน สี่ ล้อปี สองพันสิบสี่ นะ คันนี้นี่ต้องบอกว่าใครอยากได้หล่อๆแบบผ่อนสบายผมแนะนำคันนี้เลย ผ่อนเพียงแค่ แปดพัน เท่านั้น ออกรถเพียงแค่ แปด บาท ชุดแต่งของเขาก็มีมาให้เยอะนะครับ ตั้งแต่ตัวของสปอตไลท์นะครับ และ rack หลังคานะ แต่ถ้าอยากได้ชุดแต่งจัดเต็มกว่านี้ ผมแนะนำคันนี้ Ford Ranger Wildtrak เครื่องยนต์ สองจุดสอง ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เครื่องยนต์อาจจะเล็กกว่านิดนึง แต่ความหล่อไม่แพ้ใคร เพราะเขามาชุดแต่งแบบตรงรุ่นมากๆ เป็นตัว Hamer ทั้งคันนะ ทั้งตัวของกันชนด้านหน้านะครับ แล้วก็ rack หลังคา ล้อแม็กนะครับ เรียกว่า โอ้โห ขับไปยังไงก็สาวมองแน่นอน เอาไปลุย เอาไปออฟโรดเท่แน่นอนครับ แต่สำหรับใครอยากจะได้แบบว่า รถที่แบบ เรียบหรูแต่ก็ยังดูเท่ ผมแนะนำคันนี้เลยนะฮะ Ford Ranger สองจุดสอง เอ็กซ์ แอล ที ปี สองพันสิบแปด ปียังใหม่อยู่นะครับ และผ่อนสบายมากคันนี้ ผ่อนเพียงแค่ หมื่น เท่านั้นเองนะครับ ชุดแต่งก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรเลยนะครับ มีสกู๊ปด้านบนแล้วก็ล้อแม็ก ด้านข้างนะครับ แล้วก็มีโป่งล้อให้แบบนี้ก็เรียกว่าหล่อและจัดเต็มเหมือนกันนะครับ หรือเอาอีกคันหนึ่งคันนี้ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ก็มี ชุดแต่งที่ดูดุดันนะครับ ทั้งตัวของสกู๊ปแล้วก็แม็กลายหยดน้ำแบบนี้นะครับ แล้วก็ผ่อนเพิ่มเพียงแค่ หมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นเองนะครับ และคันสุดท้ายนะครับ เป็นตัว Next Gen ตัวใหม่ล่าสุดแล้วครับ ก็แน่นอนนะฮะ ก็ดูดีมากๆ แต่น่าเสียดายว่าคันนี้มีการติดจองไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะฮะ ถ้าใครอยากได้สเปคแบบนี้ ทักผมมาได้เลย เดี๋ยวผมหารถให้แน่นอนนะครับ และนี่ก็คือกองทัพ Ford Ranger จริงๆเรามีมากกว่านี้นะครับ แต่ว่าเราก็คัดหล่อๆเท่ๆมาให้แบบนี้นะครับ การออกรถของเรานะครับ เรียกว่าออกสบายออกรถเพียงแค่ แปด บาทเท่านั้นเองนะครับ และก็ดอกเบี้ยพิเศษเพียงแค่ สองจุดห้าเก้า เท่านั้น รีบๆมานะครับ ไม่งั้นจะอดแน่นอนครับผม